เอาจริงๆ หลังจาก Call of Duty ประกาศสร้างเป็นหนังเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่เลยนะ อาจจะส่วนตัวไม่ค่อยดูหนัง ทหารยุคโมเดิร์นสักเท่าไหร่ แต่พอได้ข่าวมาว่าผู้เขียนบทจากหนัง Sicario เข้ามาร่วมด้วยเนี่ย เริ่มเห็นภาพแล้วล่ะครับผม พอเรามองย้อนดูเป้าหมายของ Call of Duty มาทำเป็นหนังแล้วเนี่ย ทางต้นสังกัดอย่าง Activision Blizzard วางเป้าหมายของโปรเจกต์ Call of Duty นี้ไว้ว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังแอคชั่นทั่วไป แต่มันพยายามจะสร้างมาตรฐานภาพยนตร์ที่สมจริง และดุดัน มีเนื้อหาและมิติตัวละครที่ลึกซึ้ง ถึงแม้ตอนนี้โปรเจกต์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา แต่ได้ตัวผู้กำกับและคนเขียนบทจากหนังสุดตึงมา ก็น่าจะเชื่อถือได้แหละครับว่าหนังเรื่องนี้น่าจะดี เพราะถ้าเราไปส่องผลงานของผู้กำกับอย่างปีเตอร์เบิร์กและมือเขียนบทเทเลอร์เซลิแวน ต้องบอกเลยว่าผลงานของเขาเป็นหนังบันเทิงก็ได้ สนุกก็มีและบทพูดแต่ละฉากแต่ละซีนก็น่าจดจำถามว่าน่าจดจำขนาดไหนนั้น มันมีบางฉากที่ดังในคลิปสั้นหลายแพลตฟอร์มเลย กับหนึ่งบทท่องจำจากปากทหารที่กล่าวขานจนเป็นตำนาน ถือว่าน่าลุ้นกันเลยทีเดียวครับกับโปรเจกต์ Call of Duty ครั้งนี้